สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ได้ทายคลิปนี้ไว้นะ คลิปนี้นะครับพี่จะมาเฉลยแล้วว่าใครจะได้อ่ารหัส Free Fire ไปฟรีๆนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สองแล้ว ซึ่งเลขหรือว่าหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยอ่าหวยวันที่หนึ่งก็ได้ออกไปแล้วเมื่อวานครับ วันนี้พี่จะมาตรวจให้ว่า น้องๆคนไหนนะครับได้รับอ่ารหัส Free Fire หรือไม่ วันนี้เราจะมาลุ้นไปกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะมีคนทายถูกไหม เลขที่ออกก็คือนะครับสองตัวท้ายก็คือเจ็ดเก้านะครับ ตัวเลขเฉลยก็คือเจ็ดเก้านะครับ ตามที่หวยรัฐบาลได้ออกไปเมื่อวานนี้นะ วันนี้พี่จะเฉลยให้ว่ามีคนถูกไหม ถ้ามีคนถูกก็จะได้รับรหัส Free Fire ไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนถูกรหัสนี้ก็จะถูกไปแจกอีกก็คือในวันที่สิบหกกันยานะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูกัน มาดูนะครับ มาลุ้นกันอ่ะ อย่างคนนี้นะครับ อย่างคุณอนุ อนุวันเนี่ย คือทายหลังจากปิดแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับอ่ะอย่างชื่อดิว ทายเลขสองเจ็ดก็ไม่ถูกนะครับ ชื่อสแตมทายเลขหกห้าก็ไม่ถูกนะครับ อย่างคนนี้ทายเลขห้าเจ็ดก็ไม่ถูกนะครับ คนนี้ ทายเลขสี่แปดก็ไม่ถูกนะครับ อยู่ประเทศลาวไม่ได้ ผมชื่อกรทายเลขแปดเก้าก็พลาดไปนะครับอ่าหวยออกเจ็ดเก้านะครับ ก็ไม่ได้ คนนี้อ่าชื่อกายขอทายสี่เก้าก็ไม่ได้นะครับ ผมผมดังไม่มีซิมครับพี่อ่ะ ทายเลขสิบก็ไม่ได้นะครับ คนนี้ทายอ่า ชื่อพอทายสามเจ็ดก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยเริ่มทายผลส่วนคนนี้บอกว่าขอนะครับโกเนี่ยก็ไม่มีชื่อนะครับไม่ไม่ได้ทายไว้ สรุปแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้แจกอีกครับ แต่ว่าอยากให้น้องๆได้นะครับ ก็คือ เพียงแค่ทายผลของหวยประจำวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกที่พี่กำหนดให้นะครับ ก็จะได้เลขได้รหัส Free Fire ไปฟรีๆนะครับ แต่วันนี้ก็ยังไม่มีใครได้ รหัสนี้รหัส Free Fire รหัสนี้ก็จะถูกแจก แจกในรอบต่อไปนะครับ ก็ให้น้องๆติดตามกติกากันให้ดีนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลงคลิป คลิปที่ให้นักให้ทุกคนเนี่ยได้มาทายตัวเลขสองตัวของ อ่าหวยรางวัล หวยสองตัววันที่สิบหกกันยายนนะครับ เดี๋ยวพี่จะลงคลิปแจกให้ แล้วก็จะจะลงรายละเอียด กติกาแล้วก็คลิปที่ให้ไปโพสต์ใต้ลิงก์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมกันครับ รหัสนี้ก็จะถูกแจกในวันที่สิบหกอีกครั้งนะครับ เพราะว่าไม่มีใครทายถูกเลยวันนี้ ก็ขอบคุณครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาทายก็ ขอบใจที่เข้ามาทายนะครับ ขอให้เข้ามาทายใหม่นะครับ จะได้ได้รางวัลไปแบบฟรีๆนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปที่จะเป็นกติกากับ กติกาแล้วก็คลิปที่ให้ทายเลขต่อไปนะครับ วันนี้ก็เสียใจด้วยนะครับ ไม่มีคนทายถูกเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ รหัสนี้ก็ยังจะแจกต่อไปนะครับ จนกว่าจะมีคนทายถูกนะครับ พี่ก็จะแจกให้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม